เส้นทางการผจญภัยสู่เกาะอังกฤษของสายพ่อมดฮาคิม ซีเย็ค มีทางเลือกไม่กี่ทางเท่านั้น ที่จะสามารถพาคุณออกจากดอนเทน เมืองอันแสนเงียบสงบในเนเธอร์แลนด์ และทางที่คนนิยมใช้คือการมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก บนถนน A6 อัลเมเล่เพื่อเข้าสู่เมืองสีสันอันฉูดฉาดแห่งมหานครอัมสเตอร์ดัม เมืองหลวงที่ทันสมัยย่อมมีสิ่งนานาประการดึงดูดใจมากกว่าชานเมือง มันคือแสงสว่างแห่งโอกาสและความหวัง แต่อย่าลืมความเย้ายวนใจและสิ่งล่อตา ก็เป็นอะไรที่แอบแฝงมาด้วยอย่างเลี่ยงไม่ได้เช่นกัน และนั่นคือสิ่งที่อธิบายได้ว่าทำไมเจ้าหนูฮาคิม ซีเย็คในตอนนั้นถูกส่งไปในทางตรงกันข้าม หลังจากที่พ่อของเขาเสียชีวิตไปด้วยอาการโรคเส้นเลือดตีบในตอนนั้นซีเย็คยังมีอายุเพียง 10 ขวบเท่านั้น มันง่ายมากจริงๆ ที่เด็กคนหนึ่งจะหลงทางเมื่อต้องเสียสมาชิกในครอบครัวไปตั้งแต่อายุยังน้อย เขาตกอยู่ในสภาพจิตใจที่หดหู่ เช่นเดียวกับพี่น้องของเขาอีก 7 คน ทว่าความสูญเสียในครั้งนี้กลับทำร้ายเขาได้เพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้น ด้วยฝีเท้าที่พอไปวัดไปวา รวมถึงความบ้าฟุตบอลของเขา ซีเย็คไม่เลือกเส้นทางเลี้ยวเข้าอัมสเตอร์ดัม แต่กลับมุ่งตรงไปสู่ฮีเลนวีน อีกหนึ่งสโมสรดังจากแดนกังหันลมแทน ตอนที่ซีเย็คเสียพ่อไปใหม่ๆ เขาเดินหน้าเข้าสู่ความมืดมน จนเกือบจะเสียคน แต่โชคดีที่เขาได้รู้จักกับฮาซิส ดูฟิกา นักฟุตบอลจากโมร็อกโก ที่เห็นแววโดดเด่นในตัวเขา เขาช่วยฝึกฝนฝีเท้าในการเล่นให้กับซีเย็ค ประกอบด้วยความโชคดี ลึกๆแล้วในตัวซีเย็คก็ไม่ใช่เด็กเกเรตั้งแต่แรก เลยเชื่อฟังคำสอนของดูฟิก้า และมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองอย่างตั้งใจ ขณะที่เจฟฟี่ตาลัน หนึ่งในโค้ชคนแรกๆของเขาที่ฮีเลนวีน ก็เป็นคนสำคัญไม่แพ้กันที่ช่วยดึงสติของซีเย็คและพาเขากลับสู่เส้นทางที่ควรจะเป็น ทั้งคู่สนิทกันถึงขั้นที่ว่าซีเย็คมักโทรนัดกับอดีตโค้ชเพื่อพูดคุยปัญหาชีวิตในทุกครั้งที่เขาขาดแรงจูงใจ แม้ว่าจะเป็นช่วงที่เขาสวมชุดของอาแจ็คแล้วก็ตาม เดยองมอบหน้าที่ใหม่ในสนามให้กับเขา แม้ว่าซีเย็คจะยกเครดิตให้ตาลันว่าเป็นคนปั้นเขาในตำแหน่งเบอร์ 10 ก็ตาม แต่เดยองต่างหากที่ทำให้ซีเย็คไม่เหมือนใคร เขาคือผู้ที่ยัดเยียดบทเรียนที่ยากที่สุดให้กับเจ้าหนูรายนี้ เขามีฝีเท้าที่เก่งกาจเกินกว่าเด็กคนอื่นๆในรุ่นเดียวกัน จนทำให้โค้ชต้องขยับเขาให้มาเล่นในรุ่นอายุที่สูงกว่า เพราะว่าการที่เขาเก่งเกินไปในรุ่นอายุของตัวเองนั้น มันได้สร้างปัญหาให้กับโค้ชพอสมควร ทั้งเรื่องการลงทีมประสานงาน รวมถึงคลาสของนักเตะคนอื่นๆ อาจตามหลัง ส่งผลให้เดยองจำเป็นต้องเดินไปบอกโค้ชเยาวชน ให้ดึงซีเย็คขึ้นมาอยู่ในเยาวชนชุด U17 ของเขาเลย เพื่อจะได้ทำงานร่วมกับผู้เล่นที่โตกว่า และดูเหมือนว่าทุกอย่างจะไปได้สวย เจ้าหนูซีเย็คได้รับโอกาสประเดิมสนามให้กับฮีเรนวีนชุดใหญ่ตั้งแต่อายุ 19 ปี ในเกมยูโรปาลีกรอบคัดเลือกปี 2012 แต่นั่นก็เป็นเพียงแค่การลิ้มลองบรรยากาศของฟุตบอลอาชีพเท่านั้น ซีเย็คมาแจ้งเกิดได้จริงๆ ก็ในฤดูกาลต่อมา เขาตอบแทนโอกาสครั้งใหญ่ที่ได้รับ โดยการช่วยทีมต้นสังกัดซัดไปถึง 9 ประตู พร้อมกับต้นสังกัดที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม จนจบซีซั่นด้วยอันดับที่ 5 ของตาราง ถึงตอนนี้ด้วยทักษะและฝีเท้าที่จัดจ้าน จนราศีจับ กลายเป็นดาวรุ่งที่น่าจับตามองมากที่สุดรายหนึ่งของประเทศ มารู้ตัวอีกทีซีเย็คก็ตกเป็นที่สนใจของบรรดาทีมต่างๆ เป็นที่เรียบร้อย ซีเย็คตกอยู่ในความสนใจของ2ยักษ์ใหญ่อย่างอาแจ็คและ PSV รวมไปถึงสโมสรจากลีกอังกฤษด้วย แต่เขาถูกห้ามปรามจากเดยอง ให้มองข้ามเมืองผู้ดีไปก่อน เนื่องจากเขายังเด็กเกินไป ไม่คุ้มที่จะเอาอนาคตมาเสี่ยง ทว่าเจ้าตัวถูกทเวนเต้ซิลตัวไปร่วมทัพ พร้อมมอบเบอร์สำคัญอย่างเบอร์ 10 ให้กับเขา ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่านี่เป็นเพียงก้าวเล็กๆ แต่บอกก่อนเลยว่าทุกอย่างที่นี่สำหรับเขาไม่ได้ง่ายเสมอไป ในแง่ของความสำเร็จในฐานะทีมดูเหมือนว่าซีเย็คจะไม่ได้ก้าวหน้าไปไหนเลย ทเวนเต้จบในอันดับที่ต่ำกว่าฮีเลนวีนในช่วง 2 ปีที่เขาลงเล่นให้กับสโมสร จนเกือบหวิดจะตกชั้น แต่ทางกลับกันผลงานส่วนตัวของเขากลับพุ่งทะยานแบบฉุดไม่อยู่ เขาขึ้นไปอยู่บนหัวตารางของจอมแอสซิสต์ประจำลีกตั้งแต่ปีแรก ซีเย็คลงเป็นตัวหลักให้กับทีม โดยเขาซัดไป 15 ประตูจาก 38 นัด และในฤดูกาลที่ 2 ฟอร์มเขาจะโหดขึ้นกว่าเดิม โดยเขาซัดไป 17 ประตูจาก 31 นัด ผลพวงจากสถานการณ์ต่างๆ ทั้งผลงานและการเงินภายในสโมสรที่ไม่สู้ดีนะ เป็นเสมือนเชื้อไฟที่ช่วยจุดไฟในตัวเขาขึ้นมา สิ่งที่ซีเย็คแสดงออกมาท่ามกลางสิ่งแวดล้อมที่ไม่เป็นใจ มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ซีเย็คได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เป็นกัปตันทีมในช่วงออกสตาร์ทซีซั่นที่ 2 ก่อนที่จะถูกริบคืนในช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง จากสาเหตุที่เจ้าตัวดันไปให้สัมภาษณ์ว่าเขาต้องการย้ายทีม แต่แล้วปัญหาเดิมๆก็วนกลับมา เป็นปัญหาเดียวกับที่เคยสร้างความปวดหัวให้กับบรรดาโค้ชในสมัยที่เขายังเป็นนักเตะเยาวชน นั่นก็คือเขาเก่งเกินไป ซีเย็คมองบรรยากาศในสนามซ้อมพร้อมกับความรู้สึกที่ว่าที่นี่ปราศจากสิ่งที่ทำให้เขาหัวใจเต้นแรง เขาทนอยู่ในสภาพที่คอยพูดกับตัวเองว่าเขาอยู่เหนือกว่าทุกคนที่นี่ และทุกอย่างที่นี่มันง่ายเกินไปเสียหมด ซีเย็คเป็นคนที่มีลักษณะนิสัยโดยเฉพาะ เขาจะไม่ปิดบังความในใจ หากสิ่งต่างๆรอบตัวไม่ถูกชะตา หรือว่าทำให้หงุดหงิดใจ หากลองสังเกตดีๆ มันเกิดขึ้นที่อาแจ็คด้วยซ้ำ เวลาเขาแสดงอารมณ์ที่รุนแรงออกมาตอนที่อยู่ในสนาม แน่นอนมันไม่ดีเสมอไป แต่มันบ่งบอกได้ว่า เขามีหัวใจของคนเป็นผู้ชนะ เขาคือคนที่ต้องการไปแตะคำว่าดีที่สุดเสมอ เขาต้องการยกระดับมาตรฐานของตัวเองให้สูง และเป็นชายที่เปี่ยมไปด้วยหัวใจอันยิ่งใหญ่ การผจญภัยกับอาแจ็ค ความท้าทายต่อไปมันทั้งยิ่งใหญ่และน่าตื่นเต้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เมื่อปี 2016 การมาอาแจ็คของซีเย็คก็ไม่ได้ราบรื่นเหมือนอย่างที่ใครหลายคนคิด ซึ่งมีสาเหตุมาจากท่าทางและการแสดงออกของเขายามที่เขาอยู่ในสนามนั่นเอง แต่แทนที่จะปรับเปลี่ยนมันให้ดีขึ้น ซีเย็คกลับปล่อยให้มันเกิดปัญหาเดิมเกิดขึ้นซ้ำสองที่อาแจ็คเมื่อเขาถูกแฟนบอลพยายามเข้าประชิดตัวเพื่อทำร้าย ระหว่างกำลังเดินกลับไปขึ้นรถบัส หลังจบเกมที่โดนคู่แข่งอย่าง PSV ถล่มยับถึง 3-0 ในปี 2018 โดยในเกมดังกล่าวแฟนบอลทีมเยือนที่ฟิลิปสเตเดียมได้เกิดอาการไม่พอใจอย่างหนัก หลังอาแจ็คบุกมาโดน PSV คู่แข่งลุ้นแชมป์ถล่มอย่างย่อยยับ แต่แล้วทำไมถึงเป็นซีเย็คที่ตกเป็นเป้าล่ะ ทั้งที่เขาเพิ่งถูกโหวตให้เป็นแข้งคนโปรดของแฟนบอลประจำปี ยังไม่เพียงแค่นั้น ในช่วง 3 ฤดูกาลแรกกับอาแจ็ค ซีเย็คยังมีชื่อติดทีมยอดเยี่ยมประจำลีกมาตลอด รวมถึงครองตำแหน่งแอสซิสต์สูงสุด ทำไมคนที่แฟนๆรักและห่วงแหนอย่างกับลูกในไส้ ถึงสร้างอาการยั่วยุโมโหได้มากขนาดนั้น สาเหตุหลักมาจากภาษากายในสนามของเขา ซีเย็คมักมีบุคลิกในสนามที่มักทำให้ทุกอย่างดูง่ายดายไปหมด และเมื่อไหร่ที่ผลงานของเขาออกมาล้มเหลว ความเอ้อระเหยของเขาก็จะถูกตัดสินทันทีว่าเป็นการเล่นแบบไร้แรงจูงใจ ไม่ต่างอะไรกับแฟนบอลอาร์เซนอลจำนวนไม่น้อยที่คิดกับเมซุต โอซิลอย่างนั้น แน่นอนว่าสาวกสิงห์บลูคงได้เห็นความอันตรายของซีเย็คแบบคาตาที่สนามสแตมฟอร์ดบริดจ์เขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์และทักษะที่ไม่แพ้ใคร แต่สิ่งที่ต้องปรับตัวก่อนเลยคือ การรับมือกับโปรแกรมอันแสนโหด และสไตล์การเล่นที่ต้องอาศัยความแข็งแกร่งและพละกำลัง ซึ่งแม้ว่าจะมีหลายฝ่ายทักท้วงเรื่องสภาพร่างกายของซีเย็คที่บอบบางว่าจะสามารถไปรอดในพรีเมียร์ลีกได้หรือไม่ แต่เดยองเชื่อมั่นในตัวอดีตเด็กปั้นของเขาอย่างเต็มเปี่ยม เขามั่นใจว่าซีเย็คจะต้องเอาชนะความท้าทายครั้งใหม่ที่เซลซีได้แน่นอน และหากมันเกิดขึ้นจริง วันที่เขากลายเป็นซูเปอร์สตาร์ประจำพรีเมียร์ลีกได้อย่างเต็มตัว มันก็เป็นไปได้ว่าจะมีบางช่วงเวลาที่เขาอาจนึกย้อนไปถึงเส้นทางที่พาเขามาไกลถึงจุดนี้ จากวันที่เขาเลือกปฏิเสธแสงสีเสียงความตื่นตาในอัมสเตอร์ดัม เพื่อหันมาใช้ชีวิตแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดาในฮีเรนวีน และการเคี่ยวเค้นอย่างหนักจากโค้ชในศูนย์ฝึกเยาวชน ที่ช่วยให้เขาสามารถเติมเต็มความฝัน หากชอบคลิปของเราฝากกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ และหากมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ